อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ ตอนนี้ ยังเช้าอยู่ อากาศดีมาก ตอนนี้ จะเห็นว่าผมใส่เสื้อ กันหนาวนะครับ เนื่องจาก กลางคืนเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็น นะครับ เช้าขึ้นมาก็คิดถึงเพื่อนๆอยากจะมาทักทายสวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคน ตื่นมาเพื่อ รับความดังปังๆกันทุกช่องทุกคนนะครับ วันนี้ขอใช้เวลาสั้นๆนะครับที่จะ มาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากตอนนี้ ลูกชายผม เปิดเทอม ครั้งที่เทอมที่2แล้วนะครับกำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ผมก็ลืมไปเลยว่าลูกจะต้องเรียนหนังสือ ก็คือว่า วันพรุ่งนี้นะครับวันที่12เป็นวันอาทิตย์ที่12พฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ผมจะต้องไปประชุมผู้ปกครองนะครับพร้อมทั้ง เตรียมเงินไปจ่ายค่าเทอมด้วยนะครับข้อนี้แหละที่สำคัญนะครับ สำคัญยังไง ก็คือว่า ผม สร้างบ้าน นะครับเอาเงินที่พอมีอยู่ไปทำบ้านจน เรียกว่า ไม่มีช่องทางเหลือให้เอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเลยแล้วก็ลืมสนิทไปเลยว่า จะต้องไปจ่ายค่าเทอมลูกด้วยนะครับลืมสนิทเลยจริงๆเพราะมัวแต่คิดแต่เรื่อง ที่จะก่อสร้าง ที่อยู่อาศัยที่จะย้ายไปในปีหน้านะครับ มัวแต่มุ่งเน้นแต่เรื่องนั้นก็เลยลืมเรื่องนี้ไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องหาวิธีใหม่ที่จะไป หาเงินไป จ่ายค่าเทอมให้ลูกก่อนนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ คงไม่พ้นจากการก่อหนี้เหมือนเดิมนะครับ เงินทองเป็นของมายานะครับไม่สำคัญก็จริงแต่พอถึงเวลาเห็นไหมครับ มันต้องใช้เงินนะครับ มันต้องใช้เงิน เหตุเพราะว่าโรงเรียนทุกวันนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินนะในเทอมนี้ แต่เนื่องจากโรงเรียนทุกวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมก็ต้องจ้าง ครูต่างชาตินะครับ ที่จะไปจ่ายเนี่ยก็คือมีแต่ค่าจ้างครูต่างชาติค่าเอกสารค่านู่นนี่นั่นทั้งนั้นเลยนะครับ โดยปกติที่เทอมที่2เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าต้องเสียหรือเปล่าแต่ถ้าที่ผมดูรายการแล้วก็คือมีแต่ค่าจ้าง พิเศษของ ครูต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยก็เลยเมื่อเป็นการถูกบังคับไปในตัวก็ต้องจ่ายนะครับ ยุคนี้ก็ ครู สอนภาษาคงจะไม่สามารถที่จะสอนเด็กได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่ามีเหตุผลอันใดที่ต้องจ้างครูพิเศษเพิ่ม นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่เขาจะจัดสรร ครูบาอาจารย์ที่จะมาสอนลูกหลานของเรานะครับ โรงเรียนนี้ผมก็ตั้งจิตตั้งใจที่จะให้ลูกไปเรียนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับก็คือโรงเรียนราชดำรินะครับอยู่แถว ประเวศนะครับ แขวงดอกไม้เขตประเวศนะครับคือผมตั้งใจที่จะให้ ลูกไปเรียนที่นี่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เหตุที่ตั้งใจให้เรียนที่นี่เพราะว่าโรงเรียนที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่เกิดขึ้นโดย พระราชดำริของ พ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับถ้าเราพูดอย่างนี้คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ก็คือสมัยนั้น ประวัติคร่าวๆก็คือว่าโรงเรียนตอนที่ พ่อหลวงมาเปิด เขาเรียกว่าอะไร ทำพิธีอะไรสักอย่างที่วัดทุ่งลานานะแล้วก็พระองค์ก็สังเกตเห็นว่า ในบริเวณนี้แถบนี้เนี่ยไม่มีโรงเรียนให้ราษฎรของพระองค์ได้เรียนเลยนะครับพระองค์ก็เลยมีพระราชดำรัสพระราชดำริขึ้นมาว่าให้สร้างโรงเรียนแถวนี้นะครับ ก็เลยมีที่มาว่า โรงเรียนราชดำริ นะครับ เรียนที่ไหนก็เหมือนกันนะครับในความคิดของผม นะครับโดยเฉพาะผม ไม่ได้คาดหวังว่า จะให้ลูกได้ดิบได้ดีในเรื่องของการเรียนนะครับ ผมจะให้เรียนแค่ภาคบังคับเท่านั้นนะครับอันนี้คือความ ตั้งใจของผมนะครับแต่ว่า ถ้าลูกจะเรียนต่อ ก็เรียนได้นะครับไม่ได้บังคับแต่ว่าความพึงพอใจของผมคือแค่เรียนภาคบังคับก็คือม.3 เท่านั้นนะครับ ที่เหลือจากนั้นให้เป็นความคิดความอ่านของลูกนะครับให้เขาคิดและตัดสินใจเองว่าเขาจะเรียนต่อหรือจะพอแค่นั้นนะครับ ผมอาจจะมีความคิดที่ ทวนกระแสนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับหลายคนมีแต่ว่าอยากจะให้ลูกไปเรียนหนังสือสูงๆนะครับ เพื่อที่จะได้ มีงานมีการทำที่ดีนะครับ ไปสอบเข้าราชการไปสอบ ไปทำงานเอกชนหรือว่าไปทำธุรกิจหรือจะไปทำอะไรก็ตามจะได้มีแนวความคิดที่ดีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วลูก โดยเฉพาะผมมีลูกคนเดียวนะครับ ผมตั้งใจว่าจะให้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็คือผมตั้งใจว่า ไม่อยากให้ลูกไปเป็นลูกจ้างเขาอีก นะครับ เพราะผมประสบมาแล้ว การเป็นลูกจ้างเนี่ยมันไม่ได้ มี อะไรที่ น่าภาคภูมิใจเลยนะครับ อุตส่าห์ลงทุนเรียนหนังสือเสียเวลาไปตั้งหลายปี นะครับสุดท้ายถ้ามาเป็นแค่ลูกจ้างเขาเนี่ย มันเสียเวลาเปล่าไหมกับการที่ว่า เรามี ปัจจัยพื้นฐาน รองรับพอสมควรแล้วนั่นคือ เรามีที่นานะครับที่พ่อแม่และบรรพบุรุษของเรา มีไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า ให้ลูกผมไป เอาสิ่งเหล่านี้มา พัฒนาให้มันดีขึ้นดีไหม นะครับ ชีวิตของคนเรานั้น ผมเคยพูดมาแล้วว่าการไปเป็นลูกจ้างเขามันไม่ได้มีความ มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืนเลย นะครับ เราทำงานวันนี้เดือนนี้ ก็แค่มีเงินไว้ซื้อกินในเดือนหน้านะครับ ถ้าเราอยู่แค่นั้นอีกหน่อยถ้าเกิดว่าเราไม่มีแรงหรือว่ามีอายุครบเกษียณแล้วเราไม่ได้ทำงานแล้วเราไม่มีเงินเก็บ เราจะเอาอะไรกินนะครับอันนี้คือต้องคิดให้ไกลๆนะครับผมผ่านมา จนอายุได้ขนาดนี้แล้วผมถึงได้เข้าใจว่าความจริงแล้วมันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ ในเมื่อเราไปทำงานหาเงินแล้วเอาเงินมาซื้อข้าวกิน แล้วเรามีที่มีนาอยู่บ้างอยู่แล้วเราก็ไปทำเองโดยตรงไม่ดีเหรอผมก็คิดอย่างนั้นง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่า ผมไม่อยากให้ลูกไปเรียนหนังสือเพื่อไปเป็นลูกจ้างเขานะครับ แต่ถ้าเรียนเพื่อ ไปหาความรู้หาประสบการณ์หรืออย่างไรก็ตามที่ ลูกอยากจะมีอยากจะเป็นก็ไปได้นะครับแต่ผมไม่อยากให้ลูกไปเป็นลูกจ้างเขาแค่นั้นแหละ นะครับ ผมก็ไม่ได้ ปิดบังหรือว่าไม่ได้ไป ปิดช่องทางหรือว่าปิดโอกาสของลูกนะครับ เพียงแต่ผมก็เล่าให้ลูกฟังว่า พ่อมีแนวคิดแบบนี้นะ ส่วนลูกจะคิดยังไงก็เป็นเรื่องของลูกนะครับ ให้เขาตัดสินใจเองนะครับเขาจะได้ ใช้ ไอเดียของตัวเองนะครับ ซึ่ง สิ่งที่พ่อคาดหวังคือวิชาชีวิตต่างหาก นะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ให้เอาตัวรอดให้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมคาดหวัง นะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาว่าผมไม่อยากให้ลูกไปเรียนหนังสือ สูงๆนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เรียนหนังสือสูงๆก็คือเพื่อที่จะไปเป็น ขี้ข้าเขาแค่นั้นเองนะครับการเป็นขี้ข้าเขานั้น ต้อง ได้ครับพี่ดีครับท่านนะครับ ผมพูดแค่นี้นะครับถ้าคนทำงานต้องเข้าใจดีนะครับ พูดง่ายๆให้เห็นภาพได้ชัดกว่านั้นก็คือ การไปเป็นขี้ข้าเขา มันก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากการติดคุกดีๆนี่เองนะครับ เพียงแต่คุกไม่มีกรงขังเท่านั้นแต่ถูกขังด้วยกฎด้วยระเบียบด้วยการบังคับบัญชาหรือด้วยอะไรก็ตามนะครับเราจะไม่มีอิสระ แบบนั้นนะครับ นี่คือ สิ่งที่ผมประสบมาหมดแล้วผมถึงได้อยากให้ ไม่อยากให้ลูก ไปเจอแบบนั้นอีกนะครับ เอาละครับมาเล่าให้ฟังคร่าวๆพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าการไลฟ์สดแม้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ระยะเวลาสั้นๆแต่ผมทุกครั้งที่ไลฟ์สดจะต้องมีประเด็นให้ เพื่อนๆมีสาระให้เพื่อนๆได้เก็บ ไปคิด บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ครั้งนี้ก็เช่นกันหวังว่าคงจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเก็บบรรยากาศ การไปประชุมผู้ปกครองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้ามีโอกาส ที่เหมาะสมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลงก่อนแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ